ฆ่าแฟนตายแล้วเธอจะสร้างอะไรให้เขา แค่พวงหรีดเหรอ แต่ที่นี่ราชินีระดับโคตรตัวแม่ สร้างสุสานใหญ่เท่าตึกสิบชั้น เพื่อบูชายัญความรักของเธอให้สามีที่ตายไปแล้ว เธอไม่แคร์เงิน ไม่แคร์แรง เธอแคร์ผัวคนเดียวเท่านั้น และนี่คือเรื่องราวของสุสานแห่งฮาลิกานาซัส ตำนานความรักสุดเวอร์วังอลังการที่ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อขอทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันเล่นๆ ว่าโคตรสุสานนี้สุดท้ายแล้วมันคืออนุสรณ์รัก หรืออนุสรณ์แค้นกันแน่ เอาล่ะ เปิดประตูเข้าไปดูกันเลย ฮาลิกานาซัส คือเมืองหลวงของอาณาจักรคาเรียน อยู่ตรงตุรกีในปัจจุบัน มีพระราชาองค์หนึ่งชื่อว่า Mausolus เขาครองเมืองเก่ง มีวิสัยทัศน์สุดล้ำ พัฒนาเมืองให้เจริญรุ่งมนแต่ความเด็ดอยู่ที่ภรรยาของเขา นามว่าอาร์เทมิเซียที่ไม่ใช่แค่เมีย แต่ยังเป็นน้องสาวแท้ๆของเขาด้วย ใช่ถูกแล้ว เธอเป็นทั้งราชินีและน้องสาวในร่างเดียวกัน เมื่อ Mausolus ตายลง อาร์เทมิเซียแทบขาดใจ แต่เธอไม่เอาเวลาไปนั่งร้องไห้ เธอลุกขึ้นมาสั่ง สร้างสุสานขนาดยักษ์ที่ใหญ่เทียบได้กับตึกสิบชั้น ใช้งานประติมากรอันดับหนึ่งของยุค ถึง สี่ คนมาออกแบบทั้งสตูแซตรอส ไรอิส นิซิอัส และทิโมธีโอ นี่ไม่ใช่สุสานธรรมดานะ แต่มันเป็นงานศิลปะชั้นเอกของยุค เต็มไปด้วยเสาสูง รูปปั้นเทพเจ้าหลายองค์ และหลังคาทรงพีระมิด บนยอดมีรูปปั้นของ Mausolus กับอาร์เทมิเซียขี่รถม้าคู่กัน มันอลังการจนชื่อ Mausolus กลายมาเป็นคำว่า Mausoleum ที่แปลว่าสุสานในยุคหลังนั่นแหละ ฟังถึงตรงนี้หลายคนอาจเริ่มอินกับความรักของคู่นี้ แต่เรื่องยังไม่จบ เมื่อเธอกินขี้เถ้าสามีเพื่อให้เขาอยู่ในตัวเธอไปตลอดชีวิต ใช่เธอบดกระดูกและเถ้าถ่านของ Mausolus มาชงกินแทนน้ำชาแบบ extreme รักลึกมากถึงขนาดนั้น นะ แต่อย่าเพิ่งซึ้งจนเกินไป เพราะตำนานนี้ยังมีอีกด้าน มีบางกระแสเล่าว่าความรักของเธออาจไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้น บางคนบอกว่าสุสานนี้คือสัญลักษณ์ของอำนาจ เพื่อบอกว่าคนตระกูลคาเรียนจะอยู่ยั้งยืนยงเหนือทุกอาณาจักร หรือแม้แต่เธอเองก็อาจแค่สร้างเพื่อตอกหน้าศัตรูว่าอย่ามายุ่งกับราชินีผู้นี้ เพราะแม้ผัวจะตายก็ยังแกร่งที่สุดในปฐพี และนี่คือจุดจบของเรื่องที่เธอเอาเถ้ากระดูกผัวไปผสมกับน้ำดื่มแล้วกระดกลงไปทุกวันอย่างภักดี แต่ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นว่ารักกะแท้กับความแค้นมันเส้นบางมาก บางทีที่เธอกินเขาเข้าไป อาจไม่ใช่เพราะรัก แต่อาจเพราะอยากให้เขาอยู่ในท้องตลอดชีวิตแบบไม่มีวันออกไปไหน ก็เป็นได้
จบแล้ว
กด sub กดไลค์แชร์เพื่อนๆหน่อย ใครกดขอให้ถูกหวย